เรามาถึงเรื่องราวดีๆสำหรับคนที่ชอบดื่มนมกันก่อน
อ้าวได้ค่ะว่ามาค่ะ
อ่า บอกเลยนะคะว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะสำหรับคนที่ชอบดื่มนมโดยเฉพาะแฟนๆของนมไทยเดนมาร์กนมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมนมผงต้องฟังทางนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เขาเปิดตัวนม ยู เอช ที รสชาติใหม่นะคะก็คือรสมะม่วงมหาชนกแล้วก็รสเผือกไปแล้วล่าสุดค่ะทางองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรือว่าอสคเขาก็เอาใจแฟนๆอย่างต่อเนื่องเลยนะคะโดยจัดโปรโมชั่นเปิดตัวนม ยู เอช ที ไทยเดนมาร์กรสมะม่วงมหาชนกและนมรสเผือกแบบยกโหลและยกลังต้องฟังดีๆเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมคะล่าสุดค่ะทางองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสคนะคะเอาใจแฟนๆอย่างต่อเนื่องนะคะจัดโปรโมชั่นเปิดตัวค่ะนม ยู เอช ที ไทยเดนมาร์กรสมะม่วงมหาชนกและก็นมรสเผือกนะคะแบบยกโหลยกลังกันไปเลยค่ะอ่ะฟังดีๆนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมซื้อนม ยู เอช ที ไทยเดนมาร์กรสมะม่วงมหาชนกแล้วก็นมรสเผือกขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรหนึ่งแพ็คมีสามกล่องเนาะปกติราคายี่สิบแปดบาทค่ะแต่ตอนนี้พิเศษค่ะซื้อสองแพ็คนะคะคุณผู้ชมจะได้ไปในราคาห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ดีมากๆเลยส่วนใครที่อยากจะซื้อแบบยกลังนะคะแล้วก็ดื่มได้นานๆหนึ่งลังอ่ะเขามีสามสิบหกกล่องนะปกติราคาอยู่ที่สามร้อยสามสิบบาทนะคะแต่ว่าพิเศษลดเหลือสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นพร้อมรับเพิ่มทันทีอีกหนึ่งแพ็คก็คือสามกล่องรับไปเลยค่ะโปรโมชั่นนี้นะคะเขามีเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นค่ะไปที่
อืม
Shopee Lazada แล้วก็ ไลน์ Shopping ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบกันยายนนี้เพราะฉะนั้นรีบๆกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ Facebook ไทยเดนมาร์กค่ะ
ใช่ค่ะ
วันของเธอ